สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้อาจมีตัวรถกระบะตอนเดียว อีกหนึ่งรุ่นเพิ่งเข้ามาใหม่และเป็นตัวรถปีใหม่ด้วย การใช้งานโคตรน้อย ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J ไฟฟ้ารถปี 2018 นะครับ สีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ รถเราดูง่ายๆเลยครับ เหมือนเดิมเช่นเคย Revo เราไม่ให้ตกหล่นบกพร่องแน่นอน คันนี้เราใส่เป็นตัวหน้าปี 2020 ให้เบิกศูนย์แท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจัง โคมไฟ กรอบตัดหมอกหลอดตัดหมอก LED นะครับ ตรงนี้มีมาให้ครบถ้วน และก็หล่อๆจบๆภายในร้านเดียว เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการคันนี้ไม่ต้องใช้เยอะเลย 6,000 บาทก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัว 2GD นะครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์กระปุกแบบ 5 สปีดนะครับ เครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เดี๋ยวก่อนออกจากร้านอ่านก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็warranty ร้านเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับ พร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเต็มๆนะฮะเครื่องสวยเนียนกริบเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วครับคันนี้ ออกปุ๊บรับงานวิ่งใช้งานได้เลยในทันทีนะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยสีเดียวสวยเสมอกันทั่วทั้งคัน นะฮะและเดี๋ยวมีคลีนนิ่งขัดสีเคลือบผิวให้อีกก่อนส่งมอบนะครับส่วนตัวล้อนะครับคันนี้เราใส่เป็นตัวล้อเวลนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นตัว 9.5 รัดด้วยยาง 235 45 R18 นะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็อยู่ตรงแก้มข้างนะฮะคันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่หันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือในเรื่องของตู้ ในส่วนของตัวตู้คันนี้นะครับ เราจะใส่อยู่ที่ความสูง1.80 เมตรเป็นอีกตัวอย่างนะฮะให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะครับเผื่อบางคนเนี่ยเขามีการกำหนดในส่วนของตัวพวกแบบรถร่วมอะไรพวกนี้เป็นเมตร8บ้าง หรือว่า2เมตร10บ้าง แต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนคันนี้เนี่ยใส่เป็นตัว2เมตร10เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ไม่ว่ากันอยู่แล้วขึ้นอยู่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ตัวล้อหลังนี่ก็จะเป็นตัว 10.5 นะครับ ยางก็จะเป็นตัว 265 40 R18 ตรงนี้เราเบิกให้ใหม่ทั้ง 4 วงเลยนะฮะ ไม่ใช่ตัวแม็กโหลนะครับ งานเทพยางมีมอกครบหมดนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของ ตัวรอบคันและก็ด้านหลังตู้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวสแตนเลสสวยๆแบบนี้เลยนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติดูด้านในกันนิดนึงดีกว่าเพราะว่าตู้อันนี้สวยมากนะครับ สำหรับตัวตู้อันนี้เนี่ยมันจะเป็นภายในเป็นตะแกรงนะฮะ1.80 เมตรนะครับอันนี้อันย้ำเลยว่าเป็น1.80 เมตรนะครับเป็นตะแกรงสวยมากสภาพตู้เนี่ยคือตู้ใหม่เลยแหละครับถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆเลยนะฮะพอเดี๋ยวเก็บนิดทำความสะอาดหน่อยโอ้โหใหม่กริปเลยเหมือนติดตั้งใหม่นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอีกอย่างที่เป็นข้อดีของพวกแบบตะแกรงแบบนี้นะฮะก็คือในเรื่องตัวการทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจดทะเบียนลงเล่มให้ทุกอย่างครบหมดในเรื่องตัวขนส่งด้วยใครดูแล้วสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงครับโอเคครับสำหรับด้านในเนี่ยนะฮะตัวจะมีตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับมีให้ครบทุกจุดแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นนี่ก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะฮะสามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธได้และก็ที่เสียบ AUX กับ USB นะครับตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัวเกียร์นี่จะเป็นเกียร์กระปุกแบบ5 speed นะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะฮะกุญแจรีโมทครบ2ดอกและก็ตัวอีก1ดอกเป็นตัวดอกแบบธรรมดาสำรองมีให้ครบนะครับกระจกไฟฟ้า central lock มีให้มองข้างปรับไฟฟ้านะครับและก็ส่วนของตัวเลขไมล์เนี่ยคันนี้ไมล์ 19,775 กิโลไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะฮะสุดท้ายเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบ60ต่อ40สภาพด้านในเนี่ยมันเป็นตัวรถปีใหม่เพราะนั้นในเรื่องของตัวความสะอาดความเอี่ยมทุกอย่างและพวกนี้เนี่ยคือคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนและใครเป็นคนที่ซีเรียสในเรื่องตัวเลขไมล์ไม่อยากได้ไมล์เยอะนะครับอันแนะนำตัวปี 18 คันนี้จบที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับตัวรถเข้าใหม่ประจำเดือนตุลาคมนะครับสุดท้ายเลยราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 489,000 บาทอันย้ำนะครับ 489,000 บาทตรงนี้ก็เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นตัว 16 17 18 ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถ 6,000 บาท แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามมันได้เลยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้ามาอย่างไงเดี๋ยวมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกทีนึงคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ